สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ กลับเข้าสู่ Inside 5 Minutes ค่ะ ในช่วงนี้นะคะเป็นข่าวแซ่บๆแน่นอนค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องแซ่บแล้วนะคะ เทยเที่ยวไทยก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มคนค่ะ ที่เรียกได้ว่ามีความแซ่บมากๆ ซึ่งนะคะเขาได้ไปร่วมคอนเสิร์ตนูโวด้วยจะเป็นยังไงนั้นติดตามกันเลยค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าแซ่บทรูอินไซด์มาแล้วค่ะ วันนี้เจ๊จะพาไปเก็บตกความสนุกในคอนเสิร์ตของวงดนตรีระดับตำนานนูโว ร้องเล่นเต้นมันกันสุดเหวี่ยง แต่เอ๊ะ อยู่ดีๆ ก็มีเหล่าบรรดาแก๊งเทยเที่ยวไทยออกมาร้องเพลง แย่งซีนเจ้าของคอนเสิร์ต
เพราะว่าฉันนั้นคือผู้หญิงจึงไม่อาจเปิดเผยความจริงข้างใน จึงต้องเก็บไว้ และต้องซ่อนไว้ลึกๆในใจ
มาร้องเพลงอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ มีมุกอะไรติดตัวมาขอเอามาใช้ให้หมด ยังคงคอนเซปต์ความฮาทะลุจอเหมือนเดิม เล่นเอาคนดูขำลั่นกันทั้งฮอลเลยทีเดียว
ชอบนูโวเพราะว่ากระเทยจะรู้สึกอินกับเพลงของนูโว
25 ปีอย่างคอนเสิร์ตนี้เขาก็บอกว่าแบบเราจะมีเพลงของนูโวอยู่ในทุกช่วงความทรงจำของเรา อย่างวัยรุ่นเนี่ยในช่วงที่เราเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะคะ ในช่วงที่ฮอร์โมนเราแบบพลุ่งพล่านอ่ะนะคะแตกเนื้อสาวอย่างนี้นะคะ
แต่งเนื้อสาวแต่งเนื้อสาว
เราแบบฮอร์โมนเราเยอะหน้าเราก็จะเป็นสิวเขอะขระอย่างนี้นิดนึงช่วงวัยรุ่นเราก็จะอินกับเพลงคางคกร่าเริงเลย ว่าแบบ ถึงร่างของเราจะแบบปลูกเหมือนคางคกเราก็ยัง happy อยู่อย่างนี้แค่ชื่อเพลงก็ใช่แล้วว่า สองคนในร่างเดียว เนี่ย เธอเปรียบเป็นเหมือนสองคนในร่างเดียว เป็นทั้งผู้ชายและผู้หญิง รวมไว้ ในร่างเดียว
เธอเปรียบเป็นเหมือนสองคนในร่างเดียว
เรียกได้ว่าแซ่บสมกับเป็นเทยเที่ยวไทยมากๆเลยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมติดตามผลงานพวกเขาด้วยแล้วกันค่ะ แต่ว่าก่อนจะจากกันไปในช่วงนี้นะคะนิวมีข่าวมาฝากแฟนๆของ True F กันด้วยละค่ะ
ความมันที่ไม่อยากให้คุณพลาด คอนเสิร์ตรอบชิงชนะเลิศ True Academy Fantasia Season 12 19 กันยายน ที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี เริ่มจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven ทุกสาขา บัตรราคา 1,500 1,000 700 และ 500 บาท รายละเอียดเพิ่มเติมที่ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปสนุกด้วยกัน กับ True AF12
อย่าลืมนะคะ เตรียมไปลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะ ว่าใครจะได้เป็น The Winner ของซีซั่นนี้นั่นเองค่ะ ช่วงหน้านะคะ มีหลากหลายข่าวมาฝากกันเพิ่มเติมนิวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมายกย่องอาชีพการงานของนักแสดง ผู้กำกับและผู้อำนวยการสร้างเมลกิบสัน
มันก็ยังคงเป็นเรื่องที่ แปลกใหม่สำหรับผม
งานหนักของเมลกิบสันและพรสวรรค์ผสานกับหน้าตาหล่อเหลาทำให้เขาก้าวสู่ระดับท็อปของฮอลลีวูด แต่ก็ทำให้ปีศาจไล่ตามเขาทัน และประเด็นร้อนมากมายเกือบจะยุติอาชีพของเขาไปตลอดกาล
I really feel lucky.
I would have made 20 romantic comedies.
I just sort of find good scripts.
เมลเป็นคนสนุกมากๆค่ะ เขาเป็นคนสนุกและเป็นคนตลกมากด้วย เขาเป็นคนใจดีมากๆ แล้วก็มีไอเดียมากมาย
มันสำคัญมากที่ต้องมี partner ดีๆ และรู้จักคุณดี เพราะมันทำให้คุณเก่งขึ้น และนั่นคือสิ่งที่ฉันรู้สึกตอนทำงานกับเขานะคะ
ในเวลาว่าง กิบสันมักจะรู้จักกันในนามดาราที่ช่วยทำการกุศล
มันจำเป็น จำเป็นที่จะต้องทำให้คนรู้เรื่องเอดส์ในเด็ก เพราะมันทำให้ผมใจสลายได้นะครับ
มันเป็นความรับผิดชอบที่เขาทำอย่างตั้งใจจริง
เวลาไปถ่ายทำที่ต่างๆ เขาก็จะกินร้านท้องถิ่น และอีกอย่างที่เขาทำซึ่งพิเศษมากทีเดียวคือ เขาบริจาคเงินให้สถานสง